นี่ทุกคน ไล่ควายเดินผ่านละลุ นู่น เก็บหน่อไม้กันทุกคน อุ้ยหน่อไม้เยอะแยะเลยอะกำลังออก อีกูดเอ้ย เข้าไปกันหมดแล้ว เร็วเร็ว นี่ เปิ้ลชอบดื่มน้ำตาลสดมาก เดี๋ยวเรามาเปิดขวดกัน นอนน้ำกันจ้า นอนน้ำก่อนกลับบ้าน มาเลยมาเลย วันนี้เดี๋ยวเราไปกินแถวบริเวณตีนเขากัน มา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  ให้เร็วให้ไว เดินถึงเร็วก็ได้กินเร็ว เดินช้าก็ได้กินช้านะ ไปทุกคนวันนี้ไปเลี้ยงควายกัน เออเออเออ ให้เร็วให้ไวยังหันหัวมาชนกันนิสัยเสียอะไรตัวนั้นนี่ แทนที่จะรีบเดิน ยังจะหันหัวมาชนกันอีก อีหลง เถิก ไม่โดนไม่เรียวไม่ดีขึ้นเลย วันนี้เดินทางไกล ต้องรีบเดิน นู่นไอ้พวกเดินเร็วๆเข้าไปนู่นถึงนั่นหมดแล้วนะถึงแยกหมดแล้ว แทนที่จะพากันรีบเดินยังจะหันมาชนกันอีก อิจฉากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะอีหลงอีหลงเดี๋ยวมึงโดนนะหลายรอบแล้วนะ รู้ว่าตัวเองเดินช้าพอเขาเดินตามทันก็ อิจฉาเขาไม่อยากให้เขาเดินตามทัน แล้วก็หันหัวมาชนเขา ไป เนี่ยเมื่อก่อนในนี้มีเห็ดด้วยนะ เห็ด ละโงกเหลืองแต่ทุกวันนี้สูญพันธุ์หมดแล้วมั้ง สมัยตอนเปิ้ลเด็กๆนี่ไม่ต้องไปไหนไกลอะ่ะ แค่เข้าป่าใกล้ๆหมู่บ้านนี้ก็ได้แล้ว เมื่อก่อนมันไม่มีคนมาเก็บเยอะ เมื่อก่อนบ้านอื่นเขาไม่ค่อยมากันทุกวันนี้ทั้งบุรีรัมย์ทั้งอะไรมาจากไหนต่อไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เมื่อก่อนเยอะมากเห็ดที่เนี่ย ไอ้ดอกบานๆนี้ไม่มีใครเอาเลยนะชาวบ้านอะ หมู่บ้านนี้เขาก็ไม่ค่อยเก็บไอ้ดอกบานๆเนาะ เขาเก็บแต่ไอ้ดอกตูมๆแล้วก็ไข่ เฮ้ เร็วให้ไว ร้อนนะเนี่ย คนอะร้อนไม่ใช่ควายร้อน ให้ไวเลย วันนี้เราต้องเดินผ่าน ผ่านเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าหน้าที่ป่าไม้อะมันเป็นที่พักของเขา เราก็เดินผ่านตามถนนเขาแหละ ไปจ้า ไปจ้า นี่ทุกคน ไล่ควายเดินผ่านละลุ นู่น ข้างหน้ามันจะมีทุ่งนา มันก็ยังมีทุ่งนาอีกนะ ไปไปไป ให้ไวนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรีบกิน ยังไม่ถึงที่วันเนี้ย ยังอีกยาวไกล พวกเธอต้องเดินไกลๆแบบนี้แหละ ให้เหนื่อย ไปไปไป เก็บหน่อไม้กันทุกคน อุ้ยหน่อไม้เยอะแยะเลยอะกำลังออก
ยังไม่กินหรอ พวกนั้นมาหมดเลยเหรอ
ไปจ้า ไป ที่ไหนขึ้นถนนแล้วนะ สองตัวบัตร ให้ไวเลย เดินเร็วก็ถึงเร็วนะ อีกูเด้ยมึงให้ไวหน่อยมึงอะช้ากว่าเพื่อนเลย ไปเลย ไปเลยไว้ดูไอ้จรุนน้อย ไอ้จรุนน้อยเดินตามคุณนายอึ่งอ่าง ไอ้จรุนจมน้ำนะมึงอะ ไปไปไป หน่อไม้กำลังออกทุกคน ไม่มีเวลาหาเลย อันนี้มันอยู่ตามข้างทางหน่อไม้เนี่ย ตามข้างทางถนนแบบเนี้ย ไม่มีเวลาหา ไม่มีเวลาเก็บ ควายไป เดี๋ยวมันจะกินข้าวเขาเนี่ย ทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นป่า แล้วเราก็เดินข้างๆป่า เผลอไม่ได้หรอก อยากเดินหาเห็ดหาผักแหละ แต่ว่า มันหาไม่ได้อะ ควายมัน มันเยอะเกินไปอะ แล้วมันก็ดูแลยากไปหน่อย ให้เร็วให้ไว เฮ้ย พากันวิ่งแล้วนะ อืม คึกขนองเหลือเกิน เร็วๆหน่อย วิ่งทำไม เอ้ยเดี๋ยวก็ชนคนไอ้สันดานเอ้ย อีกูดเอ้ย เข้าไปกันหมดแล้ว เร็วๆ ไป นู่นเขาไปถึงไหนต่อถึงไหนกันเลยนะ มันคงดีใจมั้งเนาะ มันจำที่กินได้ แต่เปิ้ล เบื่อนิสัยพวกมันอยู่อย่างหนึ่ง เวลาไล่น่ะ เดินตามถนนน่ะ มันชอบกินข้างทาง พี่เขาเก็บกระดิ่งคอได้ นี่ กระดิ่ง ใครทำกระดิ่งร่วง อากาศร้อนจังเลย ทั้งๆที่มีลมนะเนี่ย เดี๋ยวเรา ดื่มน้ำตาลสดกันดีกว่า นี่ เปิ้ลชอบดื่มน้ำตาลสดมาก เดี๋ยวเรามาเปิดขวดกัน นี่กรรไกร เปิดฝาขวด ใช้ตรงนี้มันเปิดนะทุกคน เปิ้ลพกเป็นประจำนะคะ พกไว้ทุกวัน เพื่อที่จะมาเปิดไอ้นี่ ก็จับงัด จับงัดมันเข้าไป นี่ได้แล้ว ง่ายๆ ซื้อติดบ้านไว้สักอันหนึ่งก็ดีนะทุกคน ทุกคน กรรไกรนี้ไม่ใช่ว่า ตัดผักอะไรได้อย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเปิดฝาได้แค่อย่าง อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาตัดหน่อไม้ให้ทุกคนดู นี่หน่อไม้ ตัดเลยจ้า เนี่ย คมมากเลยนะทุกคน คมจริงๆนะเนี่ย ใช้งานมาสี่ปีเลยนะ ยังคมอยู่เลย เนี่ย ดู ง่ายไหมอ่ะ เนี่ย ง่ายมาก พกอันเดียวสามารถตัดผักก็ได้ เปิดฝาขวดก็ได้ นี่ รีบกินจ้า รีบกิน ถึงที่กินแล้ว ไม่กินนะ เดี๋ยวจะพากลับคอกคืน ถ้าพากันเดินอีกอะ เดี๋ยวจะให้ไปกินราดยาง เกินเยียวยาแล้วควายคอกเนี้ย เวลาไล่เดิน เดินไล่ตามถนนแบบนี้ ชนกัน หันหัวจะชนกันอย่างเดียวเลย แบบว่าไม่ยอมให้เขาเดินแซงนะ คือเขาเดินทันตูดแล้วไง แล้วก็ไม่ยอมให้เขาแซง นี่ก็หันหัวมาชนเขา ไล่เขา ไล่ชนกันอยู่บนถนนราดยางนะ นิสัยไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ควายคอกเนี้ย เวลาไล่ชอบเล็ม เล็มซ้าย เล็มขวา เล็มอยู่นั่นแหละแทนที่จะรีบเดิน ใครจะว่าบ่นก็ขี้บ่นก็ว่าไปเถอะ คือมัน มันเกินเยียวยาแล้วควายคอกเนี้ย เลี้ยงจนรู้นิสัยมันหมดแล้วอะ ตัวไหนดื้อ ตัวไหนไม่ดื้อนะ ตัวไหนเป็นยังไงอะ รู้หมดแล้ว บรรยากาศเลี้ยงควาย ลมแรงจังเลย ถึงจะลมแรงงี้ก็จริงนะทุกคน แต่ก็ใช่ว่าจะเย็นนะ มันเหมือนมันจะร้อนอบอ้าวยังไงก็ไม่รู้ ถึงจะมีลมก็จริงแต่ก็ยังร้อนร้อน รีบกินนะจ๊ะ อุ๊ย อันนี้ลูกใครวะ อีตัวกลางนี่ มันมีสี่ตัวใช่ไหม ไอตัวแรกนี่ใครอะ ตัวแรกซ้ายมือ ไอเตี้ยเปล่า ตัวที่สองอีจิ๋ว สามไอยักษ์ อ๋อนู่นไอเตี้ยอยู่ตัวที่สี่อยู่นู่น ไอนี่น่าจะไอหยองแหละตัวแรกนะ ไอหยอง ไอจิ๋ว ไอยักษ์ แล้วก็ไอเตี้ยอยู่นี่ ท้องย้วยแล้วแต่ละตัวลูกควาย ยังไม่ได้ฉีดยาพยาธิให้เลย รีบกินนะจ๊ะ จะได้รีบโต แล้วก็จะได้ขึ้นรถให้ไว อยู่ไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์ตรงไหน หิวข้าวแล้วทุกคน กินข้าวกัน อันนี้น้ำดื่ม น้ำดื่มนี้เปิ้ลจะซื้อ ซื้อน้ำดื่มไอ้ที่เป็นถังอะ ถังละสิบบาท สิบห้าบาทอะ แล้วก็เอาขวดเปล่าแบบเนี้ยไปกรอกเอา นี่วันนี้ได้กระปุกข้าวใหม่ วันนี้ห่อเนื้อ ห่อเนื้อหมูทอดมากิน กินข้าวกันนะทุกคน กินข้าวกันค่ะ ทุกคนเวลาเรามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือว่ามาป่าหา ผักป่าหาของป่าพวกนี้นะ ต้องมีมีดติดไว้ด้วยนะ ต้องมีมีดพกกระเป๋าไว้ เพราะว่า นี่เปิ้ลได้หน่อไม้มา เดี๋ยวเราจะมาทำการ สับยอดมันสับหัวมัน สับตรงชิ้นส่วนที่มันแก่ๆออก นั่งฟังเสียงควายเล็มหญ้า ง่วงนอนจังเลย มันฟังแล้วมันเพลินดี ดูคนสวยดิงดอกับคุณทวดกินอะไรไม่รู้ ไอ้ที่หญ้ายาวๆนี้ บางตัวมันไม่กินนะตรงเนี้ย เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ที่ว่าควายมันนอนปลักกันน่ะ แล้วทั้งขี้ทั้งเยี่ยว ขี้โคลนอะไรเงี้ยบางทีมันเหม็น บางตัวมันไม่กินนะเนี่ย ทีนี้พอมันไม่มีควายตัวไหนกินหญ้ามันก็เลยยาว ยาวแต่จุดเนี้ย จุดอื่นไม่ค่อยยาวขนาดนี้ ดูดิงดอลูกสาวฉัน เอ้ย เอ้ย เริ่มตึงแล้วนี่หวะ ไปกลับบ้านได้ เริ่มตึงแล้ว ไปไปไปหมดเวลากิน หมดเวลากินแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ไปเลย วันนี้ลงละลุดีกว่า เมื่อเช้าไม่ได้ลง เมื่อเช้าไม่ได้ ลงผ่านทางนั้น เมื่อเช้าอ้อม วันนี้ลงละลุดีกว่า ถ้าให้ลงตอนเช้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันวิ่ง แล้วมันก็ทะลุไปเหยียบ นาเขาต้นข้าวเขา ถ้าจะให้ผ่านก็ต้องให้ผ่านตอนเย็น ให้ลงไปตอนเย็น มันจะไม่วิ่งแล้ว หมดเวลาวิ่ง วิ่งไม่ไหวหรอกหนักท้อง ไป ฮะ ไปกันทุกคนกลับบ้าน นอนน้ำกันจ้า นอนน้ำก่อนกลับบ้าน อันนี้มันคือแอ่งธรรมชาตินะตรงเนี้ย แล้วก็น้ำน้ำฝนมันก็มารวมกันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันต่ำ มันก็วัวควายก็ได้อานิสงส์จากตรงนี้เนาะ ได้ดื่มน้ำนอนน้ำตรงนี้แหละ รีบนอนรีบดื่มนะจ๊ะ ถึงเวลาเข้าคอกแล้ว ด้วยกระดอกกระดนี่ นอนน้ำยังไงวะ หัวยังเลอะแต่ขี้ดินแดงๆอยู่เลยนะ ด้วยตัวเล็กๆ อยู่ข้างบน ไปกันกลับบ้าน เย็นแล้ว